สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะจ๊ะกะสิเป็นบรรยากาศตอนแรกจ้ะแสงแง่งตาแน่นิดนึงจ้ะมื้อนี้เนาะจ้ะแคสิพามาอัปเดตรถเนาะจ้ะจะเป็นรถรุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P จ้ะตอนนั้นแคทกะมาอัพลูกค้ากะ เอาไปแล้วนะคะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิงรถคันนี้จ้ะแลนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวแคทสิพาไปเบิงเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ทางเพิ่นกะมาแล้วเดี๋ยวแคทพาไปเบิงเนาะจ้ะ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P Special ค่ะ ตัวนี้ตัวใหม่เลยเนาะจ้ะรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบจ้ะเดี๋ยวให้ช่างเพิ่นถอยเบิงเนาะจ้ะเดี๋ยวแคทพาเบิงภายรอบคันแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ คือแบบหล่อยังบ่เบิดเลยโอเคค่ะ เดี๋ยวให้ช่างเพิ่นถอยมานะจ้ะ โอเค L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P ค่ะ ตอนนี้ดาวอยู่ที่หนึ่งแสนบาทจากคุ้มเนาะจ้ะ ได้อุปกรณ์ใบมีดละค่ะผานเนาะจ้ะใบมีดและผานค่ะตัวนี้ คือแบบโอเคเลยล่ะจ้ะรถคันนี้ฝากระโปรงยังใหม่ๆอยู่ จ้ะเดี๋ยวให้เพิ่นถอยรถเข้ามานะจ้ะหันว่าอยากฟังเสียงเสียงหยังกะเดี๋ยวลองให้เพิ่นบึ้นบึ้นให้เบิ่งนะจ้ะ จ้ะ นะคะ ตัวไม้เลยนี่จ้ะ ถือว่าโอเคปะจ้ะ
โอเคครับผม
จ้ะ เสียงยังแน่นอยู่เลยนะจ๊ะเสียงแน่นอยู่เลยค่ะ ตอนนี้รถคันนี้จ้ะดาวอยู่ที่หนึ่งแสนบาทเท่านั้นค่ะหนึ่งแสนบาทค่ะ ราคาเงินสดก็สิอยู่ประมาณห้าแสนเก้าหมื่นบาทจ้ะได้อุปกรณ์ได้ตัวรถแล้วก็ใบมีดจ้ะ ค่ะ แลนอยู่ที่หนึ่งพัน ห้าสิบแปดบาท หนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งพันห้าสิบแปดชั่วโมงนะจ๊ะคือแบบตัวเครื่องค่ะ ตัวเครื่องประมาณไหนช่าง ตัวเครื่องโอเคเลยประจ่ายังแบบสภาพเดิมเลยไหมคะ ค่ะ ก็ยังแบบว่าเป็นจุดมาจากที่ คิว ซี เพิ่นอันนี้มาเนาะจ้ะคือที่เพิ่นตรวจสอบมาเนาะจ้ะ คือแบบใหม่ๆอยู่เลยค่ะ ยังบ่มีการ พาเครื่องเลยจ้ะเดี๋ยวแคทพาไปเบิ่งข้างหลัง แบบตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะซีลบ่ ซีลกะยังแบบว่า ยังเดิมๆอยู่จ้ะแม่น จ้ะอันนี้ก็เป็นเครื่องเดิมเลยนะคะ นี่จ้ะนี่แคทบตัวเด้ โอเคจ้า เดี๋ยวจังใดกะค่อยโทรมาหาแคทเนาะจ้ะ ค่ะกะจบไปแล้วเนาะจ้ะคลิปคลิปนี้เนาะจ้ะที่มาให้เบิงรถรุ่น L ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด S P Special เนาะจ้ะเดี๋ยวจังใดเนาะจ้ะหากลูกค้าสนใจเนาะจ้ะก็สามารถโทรมาที่เบอร์โทรแคทจ้ะเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด ค่ะเซลแคทคูโบต้าบ้านดุง เซลแคทมีคนเดียวเด้อจ้ะ ค่ะ นี่เนาะจ้ะขั้น L ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด S P Special ค่ะ เดี๋ยวจังใดกะคอยโทรมาหากันใหม่เนาะจ้ะคลิปคลิปนี้จ้ะแคทกะสิจบไว้เพียงแค่นี้จ้ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย